ในโลกนี้จะมีผู้หญิงอยู่สองแบบ แบบที่ร้ายกาจฉันจะดื่มจนเมาไปเลย กับแบบเรียบร้อยอยู่บ้านดื่มโกโก้ร้อนดีกว่า คู่รักทุกคู่มักจะมีการแสดงความรักที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เป็นที่นิยมคือการสักชื่อคนรักไว้บนตัว ดูสิ ฉันน่ะรักคนมามากมาย แต่นายคือคนสุดท้าย ไอ้พวกเก่าๆเนี่ยขีดทิ้งไปเลย เพราะตอนนี้ฉันมีแต่เธอเท่านั้นนะไทเลอร์นี่เสร็จแล้วอย่าลืมจ่ายเงินฉันด้วยนะจ๊ะ แต่บางคู่การสักก็เป็นอีกด่านทดสอบความรัก การที่จะเลือกอะไรสักอย่างที่จะอยู่บนตัวคุณไปตลอดชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเอาซะเลย ไงจ๊ะคู่รักเหรอ มามะฉันมีรอยสักยอดฮิตที่สักแล้วรักคงกระพันด้วยนะ นี่ดูลายก่อนเธอชอบแบบไหนกันล่ะ ปลาคาร์ฟลอยแบบญี่ปุ่นหรือจะเอาใหญ่ๆกลางหลังเลยดีมะ นี่ดูลายงูก็มีนะ หรือจะเป็นเสือหรือกะโหลกมะ เท่ดีนะ คือมันเยอะไปอะค่ะ คือมีแบบอะไรที่มันดูโรแมนติกเข้ากับเราสองคนไหมอะ แล้วหัวใจล่ะคะ ได้มะ ได้แบบนี้ก็ได้ ไม่คืออยากจะสักอะไรที่มันแบบลบได้ค่ะ เวลาเลิกกันแล้วจะได้ไม่เสียใจ โอเคเข้าใจละงั้นลองแบบนี้ดิมะ ว้าวสวยจังค่ะ ชอบไหมจ๊ะที่รักดีดีชอบเฮ้ยไอ้พวกป๊อตอยากจะสักแต่ดันไม่กล้าเสียชื่อร้านฉันหมด เอาละเสร็จแล้วล่ะวันหลังไม่ต้องมานะติดเองที่บ้านก็ได้ เฮ้ยเปิดร้านมาไม่เคยทำอะไรเด็กๆขนาดนี้เลย วันบางคนก็มีความสุขมากในการออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมในที่สาธารณะ เรื่องเสียงดังอย่าได้ห่วงเลยเพราะคนพวกนี้ไม่เคยเกรงใจชาวบ้านอยู่แล้ว <laughs> ตัวสนุกจังเลยอ่ะเขาขี่หลังตัวนะ เย้ว้าว <laughs> อีนี่คุณดูสิเด็กพวกนี้ไม่มีมารยาทเลย เอาหน้าอย่าไปยุ่งกับพวกนี้เลย ไปดีกว่าพวกก่อปัญหาน่ะไปทักมันมีหวังหัวแตกกลับบ้านแน่เรา มองเลยแกฮะเดินไปเร็วๆเลยนะเดี๋ยวจะโดนเลย ตัวเท่จังเลย นี่เนี่ยจับให้ได้สิจับให้ได้สิ <laughs> กลับมานี่นะ สาวเรียบร้อยก็ใช่ว่าจะไม่มีใครจีบ วันนี้อากาศดีเหมาะสำหรับวันดีๆที่เรานัดเดทกับแฟนคนแรกของเราอะ ไปนั่งตรงมานั่งน่ารักน่ารักตรงนั้นกันมะ เราเนี่ยเหมาะสมกันจริงๆเลยเนาะ ดูสิ นี่อยากเห็นอะไรพิเศษไหมจ๊ะ นี่มีผ้า ฉันจะเสกของที่จะทำให้เธอมีความสุข อุ้ยณเดชน์แก้ผ้าฮะไหนไหน ดอกไม้ได้ไงอะแหมตัวนี้น่ารักจังเลย เขาขอหอมแก้มหน่อยสิ ตัวไม่เร็วไปหน่อยหรอทำเขาเขินไปหมดแล้ว รู้ไหมเวลามองสาวคนไหนสไตล์ไหนให้ไปดูที่ตู้เสื้อผ้าลายจุดลายน่ารักแถมลายการ์ตูนซะด้วยแม่สาวคนนี้ออกแนวแอ๊บแบ๊วมาแต่ไกล และสาวแรงคนนี้ก็มาพร้อมกับเสื้อผ้าต่างไซส์เสื้อเอวลอยอีกด้วยถ้าไม่มั่นใจจริงก็ทำไม่ได้นะจ๊ะใช่หุ่นดีแค่ไหนถึงจะใส่แบบนี้ได้กันน่ะ เสื้อมันยาวไปหน่อยผูให้ขึ้นเลยสะดือไปดีกว่าสะใจดีแค่ทาลิปปัดแก้มเบาๆก็เรียบร้อยอะจะต้องแต่งหน้าโทนเบาๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแรงเกินไป ใช่ใส่อายไลเนอร์แล้วก็ติดกิ๊บสุดน่ารักด้วย ทรงผมร้อยๆแรงๆก็ดูยุ่งเหยิงหน่อยเอาล่ะทุกคนจะต้องมองฉันในความสวยจนตาค้างไปเลย เตรียมตัวให้ดีนะหนุ่มๆทั้งหลาย <laughs> เพลงก็สามารถบ่งบอกความเป็นตัวคุณได้ลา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 อุ๊ยเสียงเพี้ยนอ่ะงั้นเอาใหม่อยากเกิดเป็นควายฉันจะได้กินยา ยุ้ยเพลงอะไรของแกเนี่ยดีเดี๋ยว แผ่นดินไหวเหรอไม่ นี่มันอะไรกันเนี่ยกำแพงจะพังแล้วออกจากห้องก่อนแล้ว ใช่ มาซ้อมกันอีกทีว้าว <laughs> สาวคารักมาแล้ว คุณคะช่วยเบาๆเสียงลงหน่อยได้ไหมคือห้องฉันพังไปหมดแล้วอะเธอมีกีตาร์เหมือนกันเหรอจะรออะไรเข้ามาสิเข้ามาเลย มาร้องเพลงให้โลกรู้ไปเลยว่าเราเป็นสาวคาร็อก
Uh-huh.
ว้าวนี่มันมันมาก ไม่เคยมันอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะดีจังอะ เจ๋งใช่ไหม เอาล่ะวันนี้เราจะมาหาเหยื่อที่น่าจะทำให้ทรัพย์ในกระเป๋าของเรามากขึ้นโอ้ใหญ่นี่ท่าทางจะมีเงินเชียวงั้นไปดูหน่อยดีกว่าวันนี้จะได้กินหมูกระทะกี่รอบไงจ๊ะน้องสาวหยุดนะนี่คือการปล้นไม่บอกไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ส่งของมีค่ามาเร็วๆเข้าสิ ก็ได้แป๊บหนึ่งนะ นี่นะ แกกล้ามาปล้นฉันอย่างนั้นเหรอ วันหลังอย่าริอาจมาแตะหมวกที่แฟนฉันซื้อให้เป็นอันขาดเข้าใจไหมครับเข้าใจแล้วงั้นฉันจะเอามือถือแกไปก็แล้วกันครับเชิญเลยอย่าทำร้ายผมก็พอแล้วครับ ไอ้พวกโจรเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลย แต่มันอาจจะไม่ได้โชคดีสำหรับสาวเรียบร้อยของเราก็ได้เพราะเธอไม่ค่อยสู้คนนะวันนี้ถ่ายวิดีโอเล่นดีกว่า เฮ้ยนั่นใครอยู่ข้างหลังอะ พอเจอสถานการณ์ตึงเครียดเธอก็อาจจะเป็นลมไปเลยก็ได้ เอาของมีค่าของเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย แต่ว่า นี่ของ พ่อจ๋าแม่จ๋าแฟนจ๋าขอลาโลกนี้ไปก่อน เอ้านี่เธอเป็นอะไรปากปะเนี่ย ตอนเช้าๆมาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่า เอาละเราจะออกแบบไม่แรงมากเพราะร่างกายของเราน่ะต้องทนุถนอมเข้าไว้ยืดเส้น ยืดอีก เฮ้ยดีจังยืดแขน แต่ส่วนสาวร้ายสาวแรงของเรานั้นไม่เคยเกี่ยงเรื่องการออกกำลังกายเพราะเธอน่ะชอบอะไรหนักๆแรงๆอยู่แล้วโอ้ใช่ต่อยไปเลยคิดซะว่ากระสอบทรายมันเป็นหน้าของแฟนเก่าเฮ้ยอัดมันเข้าไปแกไม่โทรหาฉันเหรอหลอกให้รักแล้วก็หายไปเลยงี้ต้องโดน แต่ก็เฮ้ยเหนื่อยเว้ย โรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ที่แสนน่าเบื่อเพราะวันนี้จะต้องมาฟังผลสอบที่เอลิก้าไม่เคยตั้งใจจะทำเลยสักนิดไงคะครูครั้งนี้หนูได้เกรดดีไหมคะ เอลิก้าวันนี้เธอแต่งตัวน้อยชิ้นอีกแล้วนะ เอาล่ะเอาเถอะนะคือครูคิดว่าเธอคงไม่ผ่านนะเทอมเนี้ยแต่ด้วยความที่เธอทำตัวดีครูจะให้ผ่านไปก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าเทอมหน้าเธอต้องตั้งใจเรียนดีๆนะโอ้จริงเหรอคะครูขอบคุณมากๆเลยนะคะครูครูใจดีจังเลยอ่ะงั้นหนูขอตัวไปอ่านหนังสือเพิ่มก่อนนะคะแต่ว่าความน่ารักจะสู้ความสวยได้หรือเปล่า เด็กหญิงดีมามาออกมารายงานหน้าห้องสิ ค่ะ เอาละนะต้องทำให้ดีเพราะว่าเราเตรียมตัวมาทั้งคืนเลยนี่นา ฮึบ แมวเป็นสัตว์8ขาเย้ย3 4ขามีขนชอบกินผักเย้ยไม่ใช่ไม่ชอบกินผักนี่เธอถามจริงได้เตรียมตัวมาหรือเปล่าเนี่ยเอาละฉันให้คะแนนเธอไป5 เต็ม 20ก็แล้วกันไม่หมดเวลาแล้วเอาไปได้คนต่อไปเชิญ เมื่อคุณต้องการลอกการบ้านเพื่อนในห้องคิดว่าความน่ารักหรือความสวยอันไหนจะได้ผลมากกว่ากันนี่นายคือฉันน่ะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนนายคงรู้จักฉันแล้วใช่ไหม เอลิก้าใช่ฉันรู้จักเธออยู่แล้วนางฟ้าในฝันของฉันโอ้สวยจังเลยอะคือฉันอยากลอกการบ้านนายหน่อยได้ไหม โอ้ได้อยู่แล้วเอาไปสิ เฮ้ยคนสวยมาลอกการบ้านฉันน่ะเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเว้ย ขอบใจนะไปละนี่ฉันขอลอกการบ้านหน่อยสิไม่เธอมีสมองก็หัดทำเองบ้างสิ โหยคนใจร้ายอะ เอลิก้าที่รัก เฮ้ยหลังจากนี้เราจะต้องคบแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกทั้ง4 4 5 6 คนเลย งานปาร์ตี้เป็นที่รวมของเหล่าคนที่อยากจะออกมาหาความสนุกพบปะสังสรรค์ นั่นมันเอ็ดเวิร์ด แมรี่ แมรี่ เอ็ดเวิร์ด เฮ้ยสองคนนี้หรือว่าจะแอบชอบกันอยู่ นี่เธอจะทำอะไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจอะมานี่ ตาเธอก็ดีไม่เห็นสั้นจะใส่แว่นทำไมไหนถอดสิ เฮ้ย นั่นไงเธอก็สวยเหมือนกันนี่ หวีผมอีกสักหน่อย แล้วก็ทาลิปอีกหน่อย นี่เธอจะทำอะไร หยุดนะ ไหนเอาเสื้อขึ้นหน่อยสิ แล้วก็ปลดกระดุมอีกนิด ดีขึ้นหน่อย เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนโป๊อยู่เลยอะ สาวสวยที่ไหนอะ ว้าว เธอเป็นใครอะเด็กใหม่เหรอ อ้าว สรุปผู้ชายมักจะชอบผู้หญิงดูร้ายๆหรอกเหรอ แล้วสาวขี้อายจะมีแฟนกับเขาไหมเนี่ย แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าไง ถ้าหากคุณมีเพื่อน คุณจะเข้ากับสาวร้ายหรือสาวขี้อายมากกว่ากัน ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ